มาเก็บหยัง แต่ว่าเก็บมื้ออื่นเนี่ย มื้อขุดไว้ซื่อ
ๆ ไว้ซื่อๆ ได้ บ่ได้ฮู้ซ่าได้ ต้องตามพอมัน
โอ้ จักสิบ่เย็นได้จังได๋ หมู่เขาจนดังจนเบิด
หัวแล้วแต่เธอดอก บ่ได้เกี่ยวกัน เธออยากดังบ่ดังก็เรื่องของเธอได้ ของเฮามันอยู่ของข่อยพี้ สิบ่เย็นนี่มันฮ้อนอยู่ได้ ของมันดินทราย
โอ้ บ่ไหม้ซ้ำบ่
หน่อยหนึ่ง เว้าไว้หลายก็ตกใจ
ทะเลอยู่จังครึ่ง
โทรมาแจกเงิน
อ้าว
โทรศัพท์แม่
ดังยามใส่
ดังบ่หัน
เขาบอกโทรศัพท์ โทรศัพท์อยู่ยังไพ่ๆ อยู่
บ่ฮู้เลย
ไปใส่ คือบ่ไปฮับ บ่ได้เงินดอก
เฮียน โอ้ย อยู่เถียง
อยู่เถียงกับพุ้น
เถียงพุ่นนะ บ่ได้เอามานำเลย
โอ้ย
บ่ถือมาให้นำ
ว่าสิรับเงินคือสิเอาเร็ว
โอ้ย
ฮ้อนเงินคือกัน
นี่คือพ่อเฮ็ด กวาดตาผีของก่อนลูก กวาดตาผีไปโลด ทางหลังมันไป เนี่ย กวาดออกไปพุ้น
ก็หนาเด้อเนาะ
ไป กวาดไปโลด
โอ้
หาสิได้
บ่ใหม่
คิดเบิ่งอยู่พี้ลูกอะ ตากองไม้นี่ ตากองไม้เฮากองมันก็อยู่พี้แหละพี้ เบิ่งมันยุบลงไปติแหละนี่ กวาดตาพี้ ปืดปืดไป มันเฮ็ดเป็นเห็นคือของพ่อนี่ แล้วก็ซักเป็นร่องไว้ บาดนั้นพ่อว่าเอาคาดทางนี้ คาดกวาดออกมาทางพี้ เฮ็ดทางนี้เป็นเปียน พ่อว่า คิดว่า น้ำบ่
ฮัลโหล อยู่นะ ไปแล้ว ไปแต่บ่าย 2 กว่าบ่าย 3 พู้น
บ่าย 2 ครึ่ง บ่าย 2 40 ไป
บ่มีผู้ไป มาขวัดถ่านอยู่หน้าพี่เบิด เออ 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 ไปแล้ว
ผู้ใด
ป้าพอง
ผู้ใหม่
รู้ว่าเพิ่นว่าสิเอาหมอนมาให้จอย